ไม่ทิ้งกันยามทุกข์นิโคลพาคุณแม่ร่วมงานศพพ่อเดียร์ของหนุ่มศรราม แม้ในเวลาที่พระเอกรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามเทพิทักษ์จะรู้สึกเสียใจต่อการจากไปของพ่อเดียชุมพรเทพิทักษ์ผู้เป็นพ่อมากแค่ไหนแต่ก็ยังได้รับกำลังใจจากแฟนๆรวมไปถึงคนรอบข้างเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังใจจากนักร้องสาวนิโคล เทริโอหวานใจคนปัจจุบันของเจ้าตัวที่นอกจากจะอยู่ข้างๆไม่ห่างแล้วยังพาคุณแม่ของตนมาร่วมงานศพคุณพ่อเดียอีกด้วยโดยนิโคลได้โพสต์รูปภาพตนเองและแม่พร้อมกับหนุ่มและคุณแม่ของหนุ่มลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมคุณพ่อชุมพรเทพิทักษ์ณศาลาปิยชาติวัดสะเกศราชวรมหาวิหารด้วยความรักและเคารพค่ะซึ่งหลังจากที่นิโคลได้โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความเสียใจกับหนุ่มและครอบครัวพร้อมทั้งขอบคุณที่นิโคลอยู่เคียงข้างหนุ่มอีกด้วย